ตัวเป็นชื่อเล่นเลยค่ะ พี่ผู้หญิงชื่ออะไรคะ
ชื่อใจค่ะ
พี่ผู้ชาย
สงกรานต์ครับ
มาจากที่ไหนกันคะ
มาจากบางสะพาน
บางสะพานใหญ่
บางสะพานนะคะ
ประจวบ
รู้จักเพจหมอปุญสักลายมือได้ยังไงคะ
จากหลานค่ะ
คือหลานมาสักไปแล้ว
ใช่ค่ะ และหลานเขาก็ไปบอก
แล้วทำไมถึงตัดสินใจมาสักกับหมอปุญ
เพราะว่าบูชากระเป๋าไป
คือติดตามเพจมาแล้วก็บูชากระเป๋าก่อน
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็ค่อยถึงวันนี้ก็คือเดินทางมาที่ตำหนักเพื่อมาสักลายมือ
ใช่ค่ะ
บูชากระเป๋าไปนานหรือยังคะ
เดือนเดียวค่ะ
เดือนเดียว เป็นยังไงบ้างคะพอบูชาไปแล้ว
งานเข้าตลอดแล้วก็มีเงินตลอด แล้วก็ถูกเลขท้าย3ตัว2ใบ แล้วก็ถูกหวย เมื่อวันที่1
แล้วก่อนหน้านี้ที่ว่า ใช้กระเป๋ารุ่นเดิมของเราอยู่อ่ะมันมีโชคมีลาภมีอะไรบ้างไหมคะ
น้อยค่ะ แทบจะไม่มีค่ะ
น้อย แล้วก็เห็นได้ข่าวว่าบูชาใช้กันทั้งบ้านเลย
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวชูกระเป๋าให้กล้องดูนิดนึงนะคะ อันนี้นะคะเป็นรุ่นนะคะ ดูดซับเศรษฐีนะคะ ราคาบูชาอยู่ที่ 1599 นะคะ พี่เขาบูชาไปแล้วนะคะ การเขาเรียกว่าอะไรนะ ผลจากการบูชาการตอบรับก็คือเฮงเงินเข้ากระเป๋า
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเดือนเดียวนี่ เราแปลกใจไหมว่ามันเข้ามาได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่แปลกใจไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าซื้อลอตเตอรี่มาไม่เคยถูก
ไม่เคยถูกเลยแล้ววันนี้ก็เลยตัดสินใจมาสัก
ไม่เคยถูกค่ะ
มาที่ตำหนัก
ลายมือ
ใช่
ใช่
ชูลายมือให้ดูหน่อย ทั้งสอง ตอนแรกนะคะ พี่ผู้หญิงตัดสินใจสักแค่คนเดียว เพราะพี่ผู้ชายกลัว แต่เนื่องด้วยจากที่
กลัว
<laughs> พี่ผู้ชายดูดวงไปแล้วนะคะ
ครับ
ทำไมถึงตัดสินใจสัก
คิดว่ามัน ต้องดีขึ้นอะไรอะไรมันต้องดีขึ้น
พอดูดวงแล้วก็เกิดอาการเครียด
ครับเกิดอาการเครียด
ก็เลยอยาก
ก็เลยตัดสินใจสัก
สัก
สัก
นะคะ ก็เลย
ทั้งที่ตัวเองกลัวมากๆ
แล้วถามจริงๆว่ามันเจ็บไหม
โอ้โห
<laughs> อย่าโอ้โห
แล้วจะให้พูดยังไงนะสำหรับ ตัว เราเองนะ
แต่เจ็บแป๊บเดียวมันก็หายใช่
สุดยอด
ใช่ใช่ใช่
ไหม เจ็บแป๊บเดียวมันก็หาย
มันจะเสียวมาก
คือมันมีความรู้สึก
นะคะ
คือมือเรา
เหมือนตอนที่ลงอ่ะมันจะเสียวแต่แป๊บเดียวแป๊บเดียวค่ะ
มือเรามันไม่เคยได้สัมผัสไอ้พวกนี้
นะคะ แต่ก็คือเจ็บ
แต่ไม่เหมือนกรีดเลือดแบบ
<laughs> นะคะ
มันเสียวทีเดียวไงอันนี้มันเจ็บ
ตัวของพี่ผู้หญิงก็ได้บูชากระเป๋าวันนี้ก็ตัดสินใจมาสักลายมือ ส่วนตัวของพี่ผู้ชายก็หลังจากที่ได้ดูดวงไปแล้วก็เลยตัดสินใจสักลายมือเลยนะคะ
สักลายมือครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ คิดไหมคะว่าเราจะมีโอกาสได้มาที่ตำหนักวันนี้
คือครั้งแรกที่เจอหมอเลยนะคะ ตั้งใจเอาไว้ว่า ยังไงต้องมา แล้วก็หมอเขาก็ทักเอาไว้ที่ทับสแกครั้งแรกเลยเขาบอกว่ายังไงพี่ต้องได้มาที่นี่ <laughs> แล้วพี่ก็พลาดที่นู่นครั้งที่สองอะค่ะ
ที่ตำหนักที่อื่นก็ ใช่
ที่ว่าจะสักลายมือ
เพราะว่าพี่เขาอยู่แถวทับสแกนะคะทางหมอปุณก็มีไปสัญจรแต่พี่ก็ยังไม่ตัดสิน
ใช่ ใช่
ครับ
ใจสัก
ใช่
จนวันนี้ตัดสินใจสัก
ใช่พอดูเพจปุ๊บพอรู้ว่าอยู่มาเลย
แล้วมาด้วย ดิ่ง
เลยบึ่งมาเลยนะคะ
ตัดสินใจมาเลยค่ะ
ครับ
ก็ขอบคุณนะคะที่เป็นสะพานบุญบอกต่อร่วมกันในการบูชากระเป๋า แล้วก็ตัดสินใจสักลายมือในครั้งนี้นะคะขอบคุณพี่ทั้งสองคนมากๆเลยค่ะ
ครับ
ดีค่ะ
ครับ ครับผม